ในสมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์ ท่านอยู่ที่โคสิตาราม ใกล้เมืองโกสัมพี ในครั้งนั้นแล ได้มีภิกษุณีรูปหนึ่ง เรียกบุรุษคนหนึ่งมา บอกว่า ท่านผู้เจริญพ่อจงมาทางนี้พ่อจงมาทางนี้ พ่อจงเข้าไปหาพระคุณเจ้า ผู้ชื่อว่าอานนท์ไหว้เท้าพระผู้เป็นเจ้าอานนท์ด้วยเสียงกล้าว แล้วกล่าวคำตามเราว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ นางภิกษุณีชื่อนี้กำลังอาพาธ ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก นางอยากไหว้เท้า ของพระผู้เป็นเจ้าอานนท์ ด้วยเสียงกล้าว ขอพ่อจง กล่าวอย่างนี้นะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญขอโอกาส ขอพระผู้เป็นเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์เข้าไปหาภิกษุณีรูปนั้นยังสำนักภิกษุณีนั้นด้วยเถิด บุรุษนั้นรับคำ ของนางภิกษุณีแล้ว เข้าไปหาท่านพระอานนท์ ถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบเรียนท่าน พระอานนท์ว่า ท่านผู้เจริญภิกษุณีชื่อนี้ กำลังอาพาธได้รับทุกข์ได้รับเวทนาเป็นไข้หนัก นางจักไหว้เท้า ขอพระผู้เป็นเจ้าอานนท์อยากไหว้โดยเสียงเกล้า และกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอโอกาส ขอพระผู้เป็นเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ เข้าไปหาภิกษุณีนั้น ยังสำนักของนางด้วยเถิด ท่านพระอานนท์รับคำดุษณียภาพ ครั้นนั้นแลพระอานนท์ครองผ้า ในเวลาเช้า ถือบาตรถือจีวรไปยังสำนักของนางภิกษุณีนั้น นางภิกษุณีนั้นได้เห็นพระอานนท์มาแต่ไกลแล้ว จึงนอนคลุมด้วยผ้าตลอดศีรษะ นอนอยู่บนเตียง ครั้นนั้น ท่านพระอานนท์เข้าไปหานางภิกษุณี แล้วนั่งบนอาสนะ คือ ที่ตั้งไว้ โดยปกติโดยพิจารณา แล้ว นั่งในที่สมควร ครั้นแล้วก็ได้กล่าวกับนางภิกษุณีว่า ดูก่อนน้องหญิง กายนี้เกิดขึ้นด้วยอาหาร อาศัยอาหารแล้วพึงละอาหารเสีย ดูก่อนน้องหญิง กายนี้เกิดขึ้น ด้วยตัณหา อาศัยตัณหาแล้ว พึงละตัณหาเสีย ดูก่อนน้องหญิง กายนี้เกิดขึ้นด้วยมานะ ความถือตัว อาศัยมานะความถือตัวแล้ว พึงละมานะเสีย ดูก่อนน้องหญิง กายนี้เกิดขึ้นด้วยเมถุน ควรละเมถุนเสีย การละเมถุน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเสตุฆาต ดูก่อนน้องหญิง ก็คำที่เรากล่าวว่า กายนี้เกิดขึ้นด้วยอาหาร อาศัยอาหารแล้ว พึงละอาหารเสียดังนี้ เราอาศัยอะไร แล้วกล่าว ดูก่อนน้องหญิง ภิกษุ ในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว บริโภคอาหาร ไม่บริโภคเพื่อเล่น ไม่บริโภคเพื่อความเมามัน ไม่บริโภคเพื่อประเทืองผิว ไม่บริโภคเพื่อประดับ ไม่บริโภค เพื่อความตั้งอยู่แห่งกายนี้ เพื่ออัตภาพให้เป็นไป เพื่อความระงับความหิวความกระหาย เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ ด้วยคิดว่า ด้วยการบริโภคนี้ เราจะกำจัดเวทนาเก่า ได้ด้วย และจักไม่ยังเวทนาใหม่ ให้เกิด ความดำเนิน ไปได้ ความไม่มีโทษ และความผาสุกจักมีแก่เรา ในสมัยต่อมาภิกษุนั้นอาศัยอาหารแล้ว ละอาหารเสียได้ ดังนี้แล ดูก่อนน้องหญิง คำที่เรากล่าวว่า กายนี้เกิดขึ้นด้วยอาหาร อาศัยอาหารแล้ว พึงละอาหารเสียดังนี้ เราอาศัยข้อนี้จึงกล่าว อย่างนี้แล เพื่อพิจารณากายนี้ดังนี้ ในข้อที่สอง เรากล่าว ว่าดูก่อนน้องหญิง ก็คำที่เรากล่าวว่า กายนี้เกิดขึ้น ด้วยตัณหา อาศัยตัณหาแล้ว พึงละตัณหาเสียดังนี้ เราอาศัยอะไรกล่าว ดูก่อนน้องหญิง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้ยินว่าภิกษุชื่อนี้ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ คือหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งใจ ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วย อำนาจแห่งปัญญา อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลาย สิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ดังนี้ เธอคิดอย่างนี้ว่า เมื่อไรหนอ เราจะกระทำให้แจ้งซึ่ง เจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งใจ ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งปัญญาอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ดังนี้ ในสมัยต่อมาเธออาศัยตัณหาแล้วละตัณ ละตัณหาเสียได้ เราอาศัยคำนี้จึงกล่าวอย่างนี้ ดูก่อนน้องหญิง คำที่กล่าวว่ากายนี้เกิดขึ้นด้วยตัณหา อาศัยตัณหาแล้วพึงละเสีย ดังนี้เราอาศัยข้อนี้แลจึงได้กล่าวอย่างนี้ ในข้อที่สามเรากล่าวว่าดูก่อนน้องหญิง ก็คำที่เรากล่าวว่า กายนี้เกิดขึ้น ด้วยมานะความถือตัว อาศัยมานะความถือตัวแล้ว พึงละมานะเสียดังนี้ เราอาศัยอะไรแล้วจึงกล่าว ดูก่อนน้องหญิง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้ยินว่า ภิกษุชื่อนี้ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งใจ ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งปัญญา อันหาอาสวะความหมักหมมไม่ได้ เพราะ อาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ดังนี้ เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า ก็ท่านผู้มีอายุชื่อนั้น ได้กระทำให้แจ้ง ซึ่งปัญญา วิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งปัญญา ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งใจ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาศัยอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ดังนี้ ฉะไหนเราจะกระทำไม่ได้ ในสมัยต่อมา เธออาศัยมานะความถือตัวแล้ว ย่อมละมานะเสียเอง ดังนี้แล ในข้อที่สี่ เรากล่าวว่าดูก่อนน้องหญิง คำที่เรากล่าวว่า กายนี้เกิดขึ้นด้วยมานะ อาศัยมานะความถือตัวแล้ว เรา พึงละมานะนั้นเสียดังนี้ เราอาศัยข้อนี้ จึงกล่าว ดูก่อนน้องหญิง กายนี้เกิดขึ้นด้วยเมถุน ควรละเมถุนเสีย การละเมถุน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นเสตุฆาต ดังนี้ ครั้นนั้นแลนางภิกษุณีลุกขึ้นจากเตียง ทำอุตราสงเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง หมอบกราบแทบเท้า ของท่านพระอานนท์ด้วยเสียงกล้าว แล้วกล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า ข้าแต่ พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ดิฉันเป็นคนพาล ดิฉันเป็นคนพาล ดิฉันเป็นคนหลง ดิฉันเป็นคนไม่ฉลาด ได้ล่วงเกินไปแล้ว ขอพระผู้เป็นเจ้าอานนท์จงยกโทษแก่ดิฉันด้วยเถิด ซึ่งได้กระทำอย่างนี้ เพื่อการสำรวมต่อไป ท่านพระอานนท์จึงได้กล่าวว่า เอาเถอะเอาเถอะน้องหญิง เธอเป็นคนพาลเธอเป็นคนหลงเธอเป็นคนไม่ฉลาด ได้ล่วงเกินไปแล้ว เมื่อเธอได้ทำอย่างนี้ เห็นโทษโดยเห็นความเป็นโทษ ทำคืนตามธรรม เราย่อมยกโทษให้เธอดูก่อนน้องหญิง การเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้ว ทำคืนตามธรรม ถึงความสำรวมต่อไปเถิด นี้เป็นความเจริญในพระธรรมพระวินัยนี้แล พระธรรมวินัยนี้แลเป็นของพระอริยะดังนี้แล